ว่าเป็นสาเหตุใหญ่ ที่ทำให้คนเนี่ยเวลาเนี้ยอยากจะเข้าไปในพวกสินทรัพย์ประเภทต่างๆ สาเหตุเป็นเพราะ ดอกเบี้ย ต่ำไม่ใช่เพราะดอกเบี้ยสูง นะครับ แล้วถ้าดูแบบเป็น global view อันนี้ก็ไม่ใช่มาจากเรานะมาจาก Bloomberg โอ อี ซี ดี แล้วก็ Wiki Commons ถ้าออกเกินหนึ่งหมื่นล้านเหรียญเนี่ยต้องต้อง report สมัยก่อนที่ยุบยับใครจะเอาเงินออกเนี่ยมันยุบยับ แล้วก็ผมคิดว่าในยามนั้นเองเนี่ยธุรกิจไทยโดยรวมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คิดที่จะ ไทยเอง หรือที่มี เช่นที่ดินแรงงานและทรัพยากรวัตถุดิบต่างๆ และถ้าดอกเบี้ยต่ำจัดการกับเงินในประเทศไม่ได้ ถ้าต่ำคนจะพยายามจัดสรรไปหาสิ่งที่คิดว่าเขาจะได้ผลตอบแทนสูงกว่า ทีนี้ ถ้ามาดูของจีน อ่านกราฟของจีนตีความไง control capital mobility แล้วก็ใช้ดอกเบี้ยกับ exchange rate control สองสองตัวนี้นะฮะอ่ะไม่ใช่ คือใช้ คือเขา control ไอ้ capital mobility แล้วพยายามจะใช้เครื่องมือเรื่องดอกเบี้ยกับอัตราแลกเปลี่ยนเข้าจัดการบริหารเศรษฐกิจ ฮ่องกงเนี่ย เป็น perfect case ของการที่ไม่ใช้ดอกเบี้ยเลย ใช้ currency board คือเอาฮ่องกงดอลลาร์เนี่ย peg กับ ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจึงตรึงกับดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาต่ำเวลานี้ใกล้ศูนย์เหมือนกับสหรัฐอเมริกา Capital Mobility ร้อยเปอร์เซ็นต์ Exchange Rate Target กับ อเมริกา แต่ทุกคนก็รู้ว่าเศรษฐกิจฮ่องกงเนี่ยคล้ายกับจีน มากกว่าคล้ายกับอเมริกา จึงประสบปัญหาเวลานี้ที่เงินเนี่ยถูก attack เพราะ เวลานี้ก็รู้ว่าไอ้ที่การตรึงเอาไว้อย่างนี้เนี่ย มันก็ทำให้ฮ่องกงดอลลาร์อ่อนกว่าที่ควรจะเป็น ช้อนทีละนิดช้อนทีละนิดเนี่ยพวกนักค้าเงินก็จะหวานหมู ใช่ไหมฮะเพราะไอ้การขาดทุนของแบงก์ชาติก็จะเป็นกำไรในกระเป๋าของเขาอย่างนี้เป็นต้น บาทเวลานี้เราใช้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน แต่ฐานของพันธบัตรที่เรา absorb พยายามให้มี capital mobility เต็มที่ แล้วปล่อยให้ exchange rate เนี่ยมี flexibility ที่จะเคลื่อนย้ายของกลไกตลาด ตรงนั้นเนี่ยเราขอมีสิทธิ์ที่จะเข้า แต่ถ้า กลไกตลาดทำงานไม่ได้บิดเบือน ไม่ได้กระทบเศรษฐกิจ อย่างรุนแรง เราไม่ใช่ผู้เล่นรายใหญ่ หน้าที่ของเราไม่ใช่ผู้เล่นในตลาด ผู้เล่นในตลาดก็คือ Exporter Importer ผู้ลงทุนจากต่างประเทศผู้ลงทุนไทย นะครับ แล้วจริงๆพวกนั้นก็เป็น major player ไอตอนที่เวลาเรารู้สึกไปเห็นเงินบาทผันผวนเยอะๆเนี่ยแล้วก็ส่องกล้องดูว่าใครกันเนี่ย <laughs> จริงๆเนี่ยพวกเราบางทีไปสงสัยบอกเป็นพวกต่างประเทศ ไม่ใช่ ไอ้ที่เล่นหนักเลยแล้วเล่นหนักมากเลยคือคนไทย exporter นี่แหละ เวลาตอนที่บาทมันแข็งอะไรเนี่ย เข้าเยอะๆแต่ตลาดผันผวนมากเนี่ยคนเล่นนั่นแหละคือ exporter ไทย ไม่ใช่ต่างประเทศ เงินบาทแข็งขึ้น ทำให้ ราคาสินทรัพย์ เดี๋ยวจะเป็นในเส้น origin เรา ไอ้ที่ เราเอาว่า สามจุดสามเก้า เป็นตัวเลขล่าสุดตอนมกราที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าโอ้มันเป็นภาระต้อง service ดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งที่เขาเขา
เวลาเราชวนสาวมากินข้าวกับเราเนี่ยเขาไม่มาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราใช่ไหม เวลาท่านท่านผู้ว่าเชิญคนมากินข้าวแล้วเขาไม่มาเนี่ย
อ๋อ
แสดงอะไร
อ๋อไม่นะความจริงข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ความจริงเวลาเล่าอาจจะละเอียดไม่ไม่พอถ้าตามข้อเท็จจริงเนี่ยมันอย่างนี้ฮะคือว่าความจริงกฎหมายปัจจุบันที่เราใช้อยู่ในเรียกว่าขั้นตอนความสัมพันธ์ระหว่างกนง.กับรัฐบาลเอาไว้นะครับ ก็ ก่อนสิ้นปีก็กนง.ก็ต้องตกลงกันแล้วนะครับเรื่องเป้าหมายเงินเฟ้อถ้าท่าน โอเคเนี่ย ก็จะมี เอ็ม โอ ยู กันครับแต่ เอ็ม โอ ยู ข้อหนึ่งก็จะบอกว่าก็จะมี consultation กัน
ของรัฐบาลเนี่ยกำลังจะบอกว่าแบงก์ชาติหรือคณะกรรมการของแบงก์ชาติเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดชอบ แปลว่าอะไรความหมายตรงนี้คือร่วมรับผิดชอบที่ห้าสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าหรือว่าแกรับไปหมดเลยนะถ้าแกไม่ทำตามฉันว่าเนี่ย ความรู้สึกของบอร์ดแบงก์ชาตินี่กับจดหมายประโยคนี้เป็นยังไง ว่าเราต้องรับผิดชอบแค่ไหน
เปล่าผมผมเองก็ไม่แน่ใจในเจตนาผู้เขียนนั้นฮะแต่ว่าในแง่เราเนี่ยเราก็ต้องมองภาพกว้างว่าความจริงไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเวลานี้มันก็มีความซับซ้อนพอประมาณครับแล้วถ้าเราเลือกดูแล้วก็ให้น้ำหนักบางมิติเนี่ย ก็อาจจะชวนให้คิดไปว่าเออมันอาจจะสร้างความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจไทยก็ได้ อย่างนี้
โอ้จะสนุกอย่างยิ่งเลยครับ
ก็ก็แล้วแต่ผมคิดว่าไอ้เรื่องว่าใครโหวตอะไรเนี่ยณยามนี้ต้องถือว่าได้พูดพูดได้มากสุดประมาณนี้เพราะว่าเราก็คุยกัน
แล้วก็ inflation ถ้าคุมได้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ จะทำอะไรบ้าง คือผมคิดว่าการส่งสัญญาณที่ชัดออกมาขนาดนี้เนี่ย มันก็เป็นมิติใหม่ เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศในในยุโรปก็เริ่มทำกันเหมือนกันนะครับ จะเป็นหนึ่งอยากได้คอมเมนต์ของผู้ว่า